ไมดีพ่อแม่พี่น้องมือนีิซาโบสิผ้าฟอไปหาหมอบาสบายเจ็บท้องอยู่เมื่มือ,มอแต่บยยอมไปเดียวซาวโบสิบังคับไปตอนนี้ให้ไปนหนุห่นเงาเสอือยังมาทันมาบยยอมไปพี่น้องเบอยอยากยอมไปหาหมอขอศูนย์เดี๋ยวซาวโบสิไปหาหมอ Nó, nó. phải bỏ bã mỏp thì ừ. pha, bữa, nó, mình sẽ cố pha hết dinh thả, sẽ cố pha tâm cà bơ sợi gang nấm mại nó, gang <laughs> nấm mại nhâm len, nâng phôi nhẹ nhẹ một con, nồng sữa luôn nhá, mày nhặt bã mỏp thì nó, chép thọng của bã bà nhôm เดี๋ยวสะโบวังขับไปพอ่พอเ่อไปทางนีเลยไปทางนด้เลยเหตยังไป ปเป,ป็นนุงเ็งเสืออ่าเนเนาะไปๆๆๆๆไปๆๆไปๆๆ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 อๆๆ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 บๆๆๆ Manyam. Pipo. Pipo. Kapo. Kopi. Doicha, Doicha, หอสุกสราอะพี่น้องถ่ายคลิปเอาีสวัสดีทานมอบันนอสวัสดีสิเนี่ยอ๋อนี่ยอันนั้น

ไรมียาซักแกปวดแกเจ็บอยู่้าเีไหนสิาไปห้องมอสวันพ์ผะวนั่งรถเป็นวินเจ็บแต่เว้นวะเจ็บอยู่มืนมือหรอเจ็บปว่ทรวงกต้องกินข้าวต้องเหนียวอาหารเคเจ็บที่แบบไหน ຫມົດເພື n ອຊິເພື່ອອັນຂ້າງຂ້າງແນ จะวยืนกินมกระโพดนะมจังทีโดอร้ยืนเม็ด้บ่นะหกสิมนอนเมยพอนอนเมะสีผ้ามหาหมอผัดจะคโดดอันจะขืนก๊กม่วงโดดลงมาพี่น้องเลย ใ <laughs> ส,ส่สวยเพื <c oughs> er ่อชี้ามาได้นี่ก็คุ้มก้าวนังเทีนยงกินยาบ๊วยใส่ยากินยาน้าเหมืนอนน่นะเด้ามาซื้อเลยดวงเหมือนกับสีแพงแอรเอกอเราคิดดือ่อพอนะเราเอายเราไปอยากมาหหามอ แล้วละเมื่อบ้านนี่พอนะเนี่เอ้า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 ตีเข่าอ่ะคือถอดไกลท้าเกือบโบแล้วอ่ะโบวินแล้ววินแต่ขี่รถใหญ่แล้วอืมแล้วหมักไว้รุ่นเนาะ ลาบมาจะบายห้าแต่ห้ามมองเดินจักยาเค็มหนึ่งเดน ดนมอแทงก้บาทหนึ่งทำอาการเป็นแหละก็จัดยาให้เป็นไจืดแล้วบ่กแกงน้ำใหม่ต้มน้ำใหม่กองเฮาเป็นยังมีต่อยากเบอร์ออากาศก็คือพ่นจากต๊วกายเอาม กินเกนเจ็บท้องหรอวะต้องกินขาวต้ตมตอเอา,าอเปล่าต้มเอาเอาเห็ดเขาต้มเอาเราอ่ะอีพอเราอะเห็ดเขาต้มเอาเรา,าอ่ะกรป,สป,สปสูสอยไปใส่ปูบ่สอยไปใส่หึสอยไปใส่ปู มากระดิ่งมะนาวมนาเหมือนนะมาเห็นเลยไปเับไปเลยยับไปเับไปปอปีปีโปปุ๋ยเดตโตอิจาย่านกันหลื ยำยังกะเน่ากบกินข้าวกะเน่าทานผุ้วยกินยนาโอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหนะ้าสบายดี